สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีชง ชามะนาวเย็น ขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงชามะนาว ชงแบบออลล์คาเฟ่นะครับ น้ำหนัก สี่สิบ กรัมนะครับ สุทธินะครับ ชงง่ายๆแบบออลล์คาเฟ่เลยนะครับ พอดีวันนั้นผมไปเซเว่นนะครับ ไปขอซื้อชามะนาวแบบไม่ต้องชงนะครับ ได้มาทั้งชุดอย่างนี้นะครับ ซองสีเหลืองแล้วก็แก้วแล้วก็หลอดนะครับ ในซองนี้ส่วนผสมนะครับ ก็มีน้ำตาลทราย ผงชา มะนาวผง และก็สีสังเคราะห์นะครับ และก็อื่นๆนะครับ รวมกันประมาณ เก้า อย่างนะครับ เราเรียกว่า เก้า in หนึ่ง นะครับ ไนน์ in หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ง่ายเหลือเกินนะครับ หอมกลิ่นชา แล้วก็กลิ่นมะนาวด้วยนะครับ น่าทานเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ น้ำร้อนจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ พอดีแก้วพอดีนะครับ แก้วขนาด สิบหก ออนซ์นะครับ ที่ร้านออลล์คาเฟ่ขาย สามสิบ บาท ของเราก็ สามสิบ บาทเหมือนกันนะครับ โอ้ชงง่ายเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานี รีวิวนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนออลล์คาเฟ่ด้วยนะครับ ร้านขายน้ำในเซเว่นนะครับ โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ